มาส่องความเห็นชาวเน็ตกันหน่อยนะคะว่า คิดว่าข้างในซองจดหมายปรีดีเขียนว่าอะไร พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเปิดจดหมายปรีดีฉบับจริงแล้วนะคะ หลังจากที่รอกันมาเนิ่นนานหลายสิบปี แล้วที่เปิดไปเมื่อวันที่ 2 ก็เป็นจดหมายผิดซองไปอีกอ่ะเดี๋ยวเรามาส่องความเห็นของลูกเพจของ เดอะไทเกอร์ ที่หน้ามึนเฮ้ยน่ารักกันหน่อยดีกว่านะคะว่าลูกเพจและชาวเน็ตคิดว่ายังไงว่าข้างในซองจดหมายของคุณปรีดีเนี่ยเขียนว่าอะไร คนแรกเลยนะคะ บอกว่าในนี้มืดจังเลยนะฮะเฮ้ <laughs> คนนี้ก็บอกว่าสูตรข้าวมันไก่ จดหมายเหตุกรุงศรีเปิดมาสวัสดีปีใหม่ อ่านไม่จบสลบคาไมค์เปิดมาเจออีกซองข้างในบอกให้เปิดในปี 2025 โธ่ อีกคนก็บอกว่าความลับไม่มีในโลก เดี๋ยวจะไปส่องในช่องของยายซอมบี้บ้าง ถุงร้อนใช้ใส่แกง ถุงแดงใช้ใส่จานพะแน่หน้ามึนจริงๆ สรุปเปิดมาเป็น Happy New Year นี่ฮาเลยนะฮะ แอดมินชอบคอมเมนต์นี้มาก ปราสาทนี้ตั้งอยู่บนหมูกรอบ โอ้ยรู้เลยว่าเป็นชาวช่อง ยิ้มก่อนอ่านตาหวานก่อนเปิด เปิดมาสวัสดีวันจันทร์พะนะ แต่ส่วนใหญ่คนก็คิดว่าเปิดเข้ามาก็เป็นสูตรข้าวมันไก่ ซึ่งลูกสาวของคุณปรีดีพนมยงค์เองเขาก็พูดเล่นเหมือนกันนะว่าไม่ใช่เปิดมาแบบเป็นสูตรข้าวมันไก่หรอ เพราะคิดว่าพ่อคงไม่ได้เขียนอะไรที่แบบสำคัญอะไรมากนักอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดว่าข้างในจดหมายของคุณปรีดีนั้นเขียนว่าอะไร ในนี้มืดจังเลยนะฮะ